ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ครับมาเด้อครับ มื้อนี้ตื่นขึ้นมากับมาครับเสือร้องไห้ครับ เนี่ยเสือร้องไห้ครับ น้ำพริกครับ นี่ครับ โอ้ยครับพี่น้อง โจโจรถนะ มากินเสือร้องไห้ครับมื้อนี้บ่ได้เข้าป่าครับ มื้อนี้มาคลิปแรกเลยครับมากิน เนี่ยเสือครับผมพี่น้อง กินข้าวครับกินครับกินแล้วก็ไปเฮ็ดงานครับมื้อน่ะ
ก็เป็นฟังอยู่
กลับมาก็สิมากินนั่น กลับมามากินนั่นกลับมาก็สิ ไป ปลูกทุเรียนครับมื้อน่ะ ซื้อต้นทุเรียนไว้ครับ เอาคำใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง เสือฮ้องไห้ครับโจ๊ะๆ
เขาซื้อว่าเสือฮ้องไห้
มันเป็นเนื้อติดมันนะ
อ๋อ อร่อยเฉย
อืม
เป็นบ้าหน้าเลย
บ่าวเท้าอย่างละ บ่าวจ๊อบนี่แหละ อืม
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 โอ้ย เป็นตาเจี๊ยบพ่อนะคะวะ
อืม
ครับ ครับ กินเรา กินเราแล้ววะเจ็บท้องด้วย
อืม หยาบด้วยวะ หยำหยำยากครับ
เอาเอาไปฮะอึมละ อึมละ
อ่าพี่น้อง
อืมอ๋อ
เพิ่นมาขาย ซุมพวก พันธุ์ไม้ครับพืช พืชผลไม้
อ่ะอ่ะลูก อึม
ไก่ยอเนี่ย
งานน้องไม่อยากไปเลย นะ น้องไม่อยากไป
อืม
ยาซื้อต้นอย่างแน่น่ะมันเป็นพันกว่าน่ะเว้ย
อืม ไก่ยอครับ
น้ำเยอะครึ่งนึง เอาอย่าง ไม่นั่น
มื้อแลงจะไปปลูกดอกแม่ต้นดอกลำไยแม่เอาต้นบักทุเรียนน่ะ
ถ้าไปปลูกผมเพียง
โอ้บ่บ่บ่ผมว่า ต้นไม้หลายมันหาดูดคืนกัน
หลายอย่างเนาะ
หากมัน ขออภัยขอหยังมันหากมันดูดด้วยแล้ว
อยู่น้าเสียงน่ะดินมันมองอย่างนี้กูว่าอยากให้ไปปลูกดอกต้นไม้น่ะต้นบักม่วงบักม่วงแต่มันก็ยังตาย ต้นบักมี่มันมากกว่านั้นทำใดมันยังตาย
เราก็ลองพลิกแพลงเบิ่งเอาละเอาดินไปผสมกับ ซุมพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยตู้ซ้ำนะแม่ ฮะ
อันนี้น่ะยังอยู่สอบนึง
เออ
ยายยายซื้อต้นหยังเนี่ย
เพิ่นอันมึงเสียงอยู่หัน
อธิบายมาด้วย
มังคุด ลำไย บอกว่ามาไฟบ่มีบ่ได้เอาบักลำไยไปปลูกนาเพียงแต่ต้นเนาะ
โอ้ลำไยบ่ได้กินดอกคือต้นเฮาน่ะ
กินพืช
เนี่ย
มังคุด
ครับ
มะไฟ มะพร้าวมะม่วง มะม่วงสี่ต้น
ไม่ใช่มะม่วงก็ดูได้ อัน
สี่คูณแปด
ซื้อมาหน่อยบักไฟอ่ะ ก็ซื้อมากินละ กินได้ความสีไปมันอ่ะ
แค่เดียว
เสีย เก่งแค่ เอาตะเกียบขีบอ่ะ ฮะ
บ่
ล้างจริงๆ ไม่ บักคำพา
อืม ติดมันหน่อยนึงอ่ะ กรุบๆในปากเลย ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องมื้อน่ะ ลองกิน ลองกินเบิ่งมื้อน่ะ อืม
โอ้ย คำทีหนึ่งหนึ่งเป็นตาแข็งแท้
แขวต้องดีเติบนะครับ นะจังซะจังสี่คูณแปดจังซะ
ไฟแช็ก
แขวบ่ดีโอ้ย ยำบ่ขาดเลยครับ ก็เป็นยำยางรถ ยำมาแล้วเตะเข้าโคแล้ว ไก่ยอไก่ยอ อันช่วงมันนี่ก็สิเอา ไปย่างแหมๆนะครับผม ย่างน้ำมันให้มันแหมๆเลย เอามากิน คุยน้ำจิ้มกินโอ้ย เข้าท่าดีแบบครับ อีกอย่างหนึ่งพวงนมครับของแซ่บพวงนม พวงนมงัวน่ะกุดๆเลยมันน่ะ น้ำมันจะเป็นมันๆ
อืม เอื้อมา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 
อืม
ซับซับ ซีฟู
แซ่บพี่น้อง
ซีฟู
คำนี้คือยำขาดพูดนะ
มา เพิ่มพริกอีกว่ะ
ฮะ
เพิ่มพริกอีกว่ะ
บ่ไปอิ่มละ
หั่นเครื่องแล้วซะว่าจะเอาซ้ำใดอะ ขยะในท้องเด้อพี่
นี่เนาะ
อะไร ก่อนจะไปหุ่นกินจะค้าวกันเด้อ ก่อนจะไปอัน อย่างก็ชัยภูมิ
อืม
เดี๋ยวก็สิบ่ได้กินแล้ว
อืมเดี๋ยวบ่ได้กินละ
ปีหนึงพุ่นเด้อ
ไปเรียนพุ่นบ่มีเงินซื้อแล้ว เก็บเงินละ
บ่มีเงิน
ยอมละ
อัน
บ่ได้เฮ็ดงานละ
ได้กินต้มมาม่าให้ละ
เออ อยู่ในหอ
สงสารคนที่กินแต่ต้มมาม่า ดีเด้อ น้องก็มักกิน
อ่ะ
เราก็ว่าให้กินแล้วลาบดิบอะ ลาบดิบเลยเนื้อง้ออย่าง
ครับ อิ่มแล้วพี่น้อง สุดท้ายแล้วนะ ท้ายฟันสวยครับ อืม
มาเบิดเงินหลายบาทแต่เลยนะ
พอครับ อิ่มละ
หอมมาอยู่
พอหอมปากหอมคอปะ
มาไว้ก็ได้ตัว
เนาะ ปู
ครับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ครับถ้ามักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับคันมักอะบอกนะครับผมจะได้เฮ็ดมาเรื่อยๆ ครับ
ถ้ากินกับว่าสุก
แค่นี้นะครับฝากตามนะครับ
เอามาขาย